สวัสดีครับทุกคน โอ้ขอปิดเสียงก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปวาดรูปนะคะเย้ วันนี้เราจะ มาวาดรูปโดยไม่ใช้สีนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย อืม โอ้ก็คือในป่าเด็กรู้ อันนี้ผมวาดไม่เหมือนเท่าไหร่นะครับ ผมไม่จะไม่ได้เติมนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีเงิน ไม่มีตังค์ ทำไมมันวาดยากจังวะคุณ เฮ้ย เอาขึ้นไป เวลาใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ย มันคือตัวอะไร แล้วก็จมูก อืม ได้อยู่ แล้วก็รายละเอียด ทานี่ดำๆเลยนะครับทุกคน อ่า ขาดอะไรไปวะ อืม ใครที่เห็นคลิปผมก็ support ผมด้วยนะครับ ผมมาทำช่อง YouTube ใหม่นะครับ อืม ผมขอตัดไปตอนที่ เสร็จเลยนะครับ ลงกดคลิปแล้ว ช่างนะครับ อืม อ่ะ โอ้โห อันนี้ให้สองเลยนะ ไอ้แบงค์ไม่แพ้มัน อือหือ อันนี้เป็นหนึ่งผม อ่านี่คือห้องของผมนะครับ โว้ว เก้าสิบเก้าปีนายนายนายเดอะฟอเรส อุ้ย อะไรเนี่ย อื้อหือ พลังหัวใจมันลายไม่เอา อ่า อันนี้ให้หนึ่งเลย ให้สองให้หนึ่งเลยอ่ะ กลับไปตอนที่ผมได้คะแนน ว้าวอันดับสอง เย้ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูใหม่นะครับ ผมจะลงแค่สองคลิปวันเดียวเท่านั้นนะครับ บ๊ายบาย